โหนสลิง zipline ขี่ม้าให้อาหารสัตว์ขี่เรือปั่นกลางแม่น้ำ เย้ ลุย
สัตว์เปรียวไปแล้วมันแบลนแบลนแตนแตนมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง ขวดสามก็มาขวดสี่ก็มาก็ไม่ไหวโอ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงพี่เมย์มันเต้นยั่วแล้ว
ยั่วแล้วยั่วแล้ว
เมลอนพี่เมลอนเมลอนเล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย เมลอนพี่เมลอนเมลอนเล
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
ย เมลอนพี่เมลอนเมลอนเล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย เมลอนพี่เมลอนเมลอนเล
มันต้องอย่างนี้สิเว้ย
ย สัตว์เปรียวไปแล้วมันแบลนแบลนแตนแตนมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง ขวดสามก็มาขวดสี่ก็มาก็ไม่ไหวโอ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงพี่เมย์มันเต้นยั่วแล้ว
ยั่วแล้วยั่วแล้ว
เมลอนพี่เมลอนเมลอนเล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย เมลอนพี่เมลอนเมลอนเล
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
ย เมลอนพี่เมลอนเมลอนเล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย เมลอนพี่เมลอนเมลอนเล
มันต้องอย่างนี้สิเว้ย
ย สัตว์เปรียวไปแล้วมันแบลนแบลนแตนแตนมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง ขวดสามก็มาขวดสี่ก็มาก็ไม่ไหวโอ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงพี่เมย์มันเต้นยั่วแล้ว
ยั่วแล้วยั่วแล้ว
เมลอนพี่เมลอนเมลอนเล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย เมลอนพี่เมลอนเมลอนเล
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
ย เมลอนพี่เมลอนเมลอนเล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย เมลอนพี่เมลอนเมลอนเล
มันต้องอย่างนี้สิเว้ย
ย สัตว์เปรียวไปแล้วมันแบลนแบลนแตนแตนมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง ขวดสามก็มาขวดสี่ก็มาก็ไม่ไหวโอ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงพี่เมย์มันเต้นยั่วแล้ว
ยั่วแล้วยั่วแล้ว
เมลอนพี่เมลอนเมลอนเล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย เมลอนพี่เมลอนเมลอนเล
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
ย เมลอนพี่เมลอนเมลอนเลย
ไอต่อกับ ไอกวางกับพ่อป่ะไอกวางลงไปกับพ่อพี่ต่อมากับแม่ อู้ลูกอยากแบบดูบรรยากาศ
อ๋อให้ปั่น ให้ปั่นคนสองข้างเนาะ
ช่วยกันปั่นนะคะ
จับดีๆนะลูก
เอ้ยงั้นทีนี้ก็ได้ปั่นทุกคน
ใช่ใช่กวางก็ปั่นฝั่งนู้นลูก พ่อก็ปั่นฝั่งนี้
แตงกวาช่วยพ่อปั่นนะ
ค่ะ
ปั่นได้นะคะ control นี้ถ้าผลักไปหน้าสุดจะเลี้ยวขวานะคะ ถ้าดัน ลูกถอยหลังสุดจะเลี้ยวซ้าย แล้วก็ปั่นไปข้างหน้า ถ้าเหนื่อยก็พักขาก็คือหยุดปั่น แต่ฮะไม่ต้องข้ามเขตฝั่งนู้นเลยค่ะ
ค่ะ ที่มียางใช่ไหม
ดูแลเด็กๆนะคะ
ไปแตงโมชอบไหมลูก
ถอยหลังได้เลยค่ะ
สวยมาก
สวยไหมลูก
สวยครับ
ไป
ปั่นถอยหลังแล้วก็เลี้ยวขวาทางซ้ายยังไง
ก็ปั่นเหมือนปั่นจักรยานนี่แหละลูก
Control ค่ะ ผลักไปหน้าสุด
ปลาตัวใหญ่ด้วย
อืม
เออปลาตัวใหญ่
ใช่ เอาให้พี่ต่ออันหนึ่งอ่ะพี่ต่อลูก
ปลาตัวใหญ่มาก
เมื่อกี้ให้เห็นปลาตัวใหญ่ด้วยปลาอยู่
พ่อหมดแล้ว
ไทยอย่ากิน
นี่ปลาเมีย
คายังลูก แตงไทยคายังกินไม่ได้ลูก
ปลายักษ์
แล้วขนมปังมันหมดอายุแล้วลูก แตงโม
แตงไทยแตงไทยกินนมปังบูดค่ะ
เดี๋ยวแม่ ไปเร็วเร็วเร็ว ปวดขา ไอ้กวางปั่นคนเดียวเหรอ เก่งนะเนี่ย เราตามเขาอยู่ไกล ไปไปไปจะแซงแล้วไป ชน ชน ทันแล้ว ชนชนชน จับหน่อย ไป ถึงพร้อมกัน ไปถีบไปแม่เหนื่อยแล้ว ชอบไหม เป็นไงพี่กวางชอบไหม โอเค เป็นไงพี่ต่อชอบไหมพี่เป็ด
ค่ะ
ไปพี่ต่อ
ถอยหลังใช่ไหมครับ
ไปเลยไปตาม
Bring that ass back like a boom, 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 boom. Never gave up.
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
ไปเลยไปเลย ป้ามาเลย สีอะไร ลูกเห็นไหมอ่ะ สีบ้าเพราะอะไรลูก ไปเลยแล้วจอดตรงข้างหน้าจะให้ถ่ายรูปให้ นี่ อ่ะทีนี้ถ่ายให้แม่หน่อย ขับไปแม่อยากให้เห็นข้างหน้า มันดับอ่ะ
นี่ มือสั่นฮะ อ่า อ่าเออเออ
ปวดนิ้วแล้วเนี่ย
สัตว์เปรียวไปแล้วมันแบลนแบลนแตนแตนมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง ขวดสามก็มาขวดสี่ก็มาก็ไม่ไหวโอ้ยนี่มันเป็นไปได้ไง พี่เมย์มันเต้นยั่วแล้ว
ยั่วแล้วยั่วแล้ว
เมลอนพี่เมลอนเมลอนเล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย เมลอนพี่เมลอนเมลอนเล
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
ย เมลอนพี่เมลอนเมลอนเล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย เมลอนพี่เมลอนเมลอนเล
มันต้องอย่างนี้สิเว้ย
ย
แหม ไป
ไป